ธรรมดาละหำควายเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องกับพบพ้อกับคือเก่า
เอาไปอีกนะผมเคย
มื้อนี้อยู่กับอ่าอยู่อยู่ที่บ้านดอนจานนะครับเนาะ
เอาไปจับ
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาชมควายนะครับเนาะควายงามๆนะครับเนาะ
จับได้
เปิดตัวที่อำเภอดอนจาน
เอา ที่บ้านบ้านดอนจานไอ้อำเภอดอนจานนะครับเนาะเอาต่อไปกันเสียเวลาไปชมกันเลยครับผม ไปนะครับ
มันก็เป็นหลังใส่ครับ
เนี่ยพวกเดียวพันนี่นี่ มันได้จักปีกว่านี้ ห้าปีแล้วเนาะ นี่มาจากเขาแล้วก็นี่
อธิบายสายพันธุ์เป็นเป็นฟังนะครับ
ครับ สายพันธุ์คือ
พันธุ์เพิ่นนะครับ
ลูกชายปู่เบิ้มครับ น้องชายปู่เป็นน้องลูกชายลูกชายของปู่เบิ้ม
ลูกชายผู้เพิ่มนะครับเนาะ
ปู่เบิ้มครับพ่อเดียวกันกับเบิ้มพันล้าน
โอ้ครับตอนนี้เพิ่นอายุจักปีแล้วครับอายุเพิ่นครับ
อายุ ห้าปีกว่าครับ
อายุห้าปีกว่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
อายุห้าปีกว่า
ครับ
ลูกชาย เป็นลูกชายของปู่เบิ่มนะครับเนาะ
ครับผม
ลูกชายปู่เบิ่มแม่
พ่อเดียวกันกับเบิ้มพันล้าน
แม่เพิ่นล่ะครับ
แม่ แม่ไอ้งามครับแม่งามสายโบราณครับ
แม่งามสายโบราณนะครับเนาะ ผมสูงมาตัวไหนนะครับนี่
ร้อยหกสิบห้าหกสิบหกครับ
ร้อยหกสิบห้าและหกสิบหกนะครับเนาะ
ครับผม
ถือว่า เอาเพิ่งอัตลักษณ์เพิ่นเนี่ยครับใกล้ๆเพิ่นนี่ครับอัตลักษณ์เพิ่นนะครับเนาะ
เบิ่งหน้าตา
อัตลักษณ์หน้าตาเพิ่นนะครับเนาะ
ครับผม
จุดเด่นเพิ่นจังไดเนาะครับอธิบายเพิ่นฟังหน่อยครับ
คือเป็นควายที่หล่อหล่อที่หล่อแบบสาย
จุดเด่นเพิ่น
โบราณเก่าครับคือหน้าเขาหน้าเขามาเต็มเลยครับ
สายโบราณเก่า หน้าแต้มแจ่มจ้ำนะครับเนาะ แต้มแจ่มจ้ำ เบิ่งเขาใกล้ๆนะครับหน้าตาเพิ่นหล่อๆนี่ครับหน้าตาหล่อๆเพิ่น หน้าตารอเด้อพี่น้องเด้อหน้าตารอครับหน้าตาเขาครับผม หน้าตาเขาเขาสวยเนาะครับเนาะ
ครับผม
อกนะครับเนาะ คออ่องนะครับเนาะท้องขาวนะครับท้องน่องขาวพี่น้อง เบิ่งแข้งเบิ่งขานี่ครับผมเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นสายพันธุ์ปู่เบิ่มเนาะครับเนาะ
ยาวครับหาตัวยาวแบบนี้หายาก
ลำตัวยาวนะครับ เบิ่งขอเบิ่งหาง เบิ่งเบิ่งกกหางเบิ่งเพิ่นเนาะครับเนาะพี่น้อง ความสวยเบิ่งกกหางเพิ่นเนาะครับความยาวนะครับ แข้งขาครับ แข้งเบิ่งขาครับแข้งเบิ่งขาเพิ่นเนาะครับ วันนี้มาเปิดตัวอยู่บ้านดอนจานนะครับเนาะ
ครับอำเภอดอนจานครับ
อำเภอดอนจานเนาะครับเนาะ
อำเภอดอนจาน
จังหวัดกาฬสินธุ์
หันหน้ามาหันหน้ามาพี่ที่เร็ว
เอาหันข้างมาทางนี้หน่อย มี หลายนะครับเนาะ
ครับมื้อนี้
คนมาหลายครับครับผมมาหลายครับ
ท่าน ท่านผู้ว่าก็มาครับ
ทั้งท่านผู้ว่านะครับ
นายอำเภอครับ
โอ้ท่านนายอำเภอก็มาเยี่ยมชมนะครับเนาะ
บรรยากาศครับ
บรรยากาศนะครับเนาะพี่น้องบรรยากาศนะครับพี่น้องเขามาเบิ่ง
อืม ชม
หลายนะครับมาชมควายงามๆครับ
เออ ว่า
เจ้าใหญ่กาฬสินธุ์เนาะครับเนาะ
ครับผม
เจ้าใหญ่กาฬสินธุ์พี่น้องครับเอาราคาน้ำเชื่อบอกเพิ่นฟังหนะครับราคาน้ำเชื่อตอนนี้เขาไปเนาะครับเนาะ
น้ำเชื้อเราชุดละสามพันครับ
ชุดละสามพัน
ครับผม
เนาะครับเนาะผสมตัวป่ะครับผสมตัว
ผสมโตครับ
ผสมตัวสามพันเนาะครับเนาะ
สามตัว เอ๊ยผสมตัวละสามพันครับ
วันนี้ถ้าไป ถ้าไปหานี่ก็ระยะทางนะครับเนาะ
ครับ ตามระยะทางครับ
เออถ้ามาหาเขาก็คือสามพัน
ครับผม
จนติด
จนติดครับ
ครับรับประกันจนติดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
รับประกันจนติดครับเอาราคาหลอดแล้วครับบัดนี้
หลอดนี่เราขายหลอดละสามร้อยครับ
หลอดละสามร้อยถ้าเป็นชุด
ครับ ชุดละสามพัน ได้สิบห้า ได้ ได้สิบห้าหลอดครับ
ชุดห้าพัน
ชุดละสามพันครับ
ชุดละสามพันเนาะครับเนาะชุดละสามพันนะครับก็ผมก็สิเอาอ่าโบชัวเพื่อนเนาะครับเนาะแล้วก็เบอร์โทรไว้ไว้ถ่ายคลิปนะครับเนาะ
ครับผม พี่ที่หันหน้ามาแหน่ พ่อหันหน้ามาแหน่
เพิ่นหารอๆเพิ่นครับผมเบิ่งให้
มีลักษณะเด่นคือ
เต็มอิ่มเลยครับเบิ่งเต็มอิ่มนะครับพี่น้องครับผู้นี้
หน้าหล่อครับเป็นควายที่หน้าหล่อ
นะครับหน้าตารอครับผม ครับแต่ว่าความใหญ่เนาะครับเพิ่นใหญ่เขาเพิ่นสวยเนาะมาเขาสวยหน้ารอนะพี่น้อง
ครับหน้าหล่อ ครับ
เพื่อพี่น้องชื่นชอบนะครับเนาะพี่น้องเบิ่งเต็มๆนะครับมื้อนี้
มาเบิ่งเต็มเลยครับ
ครับ
เปิดตัวเจ้าหญิงกาฬสินธุ์มื้อนี้ <chuckles>
ครับ
ทั้ง ทั้งผู้ว่า
ผู้ว่าก็จะมาแล้วครับเนาะผู้ว่าก็มาช่วงแรงๆนะครับ
ตรงนี้ ตรงนี้
ช่วงนี้ท่านนายอำเภอก็มาเยี่ยมก่อน
ตรงนี้ ตรงนี้พี่ ว่า เออ
ความใหญ่นะครับความใหญ่ของเขานะครับเนาะความใหญ่ได้ยาวนะครับเนาะตัวนี้เนาะเพิ่นได้ยาวลักษณะเพิ่นน่ะได้ยาวครับได้ยาวพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากเอาไปผสมพันธุ์อยากให้อ่าแม่พันธุ์เขาอยากให้เป็นตัวยาวๆนะครับเนาะเอาไปเสริมเอาไปพัฒนาต่อนะครับเพื่อตัวเขาจะยาวๆพี่น้องจะได้มีราคาเนาะครับเพื่อเขาจะได้ขายมีราคาต่อไป
ยาวยาวอีหลี ครับ รับซื้อลูกเด้อพี่เด้อ รับซื้อลูกครับ
รับซื้อลูกพร้อม
จองลูกเลยครับ มันผสมยี่กาฬสินธุ์
โอ้เพิ่นรับซื้อนะครับเจ้าของเพิ่นรับซื้อ
ครับ
รับซื้อลูกพร้อมครับถ้าผสมกับใหญ่กาฬสินธุ์ครับพี่น้อง
คือตอนนี้ไปตาม ไปตามลูกเก่าเก่าเพิ่นก็ ผู้เฒ่าผู้แก่บ่อยากแบ่งครับ
โอ
อัน้นี้
คือไปหายากก็ดีเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ลูกหายาก
ครับผมโอ้เพิ่นเจ้าของมารับซื้อพร้อมนะครับเด้อพี่น้องแล้วบ่ต้องย้านว่าผสมแล้วบ่มีของขายเนาะครับเนาะ
ครับผม
เจ้าของมารับซื้อรับซื้อรับซื้อน้ำรับซื้อคืน
ครับผม
นะครับเนาะถ้าได้ลูกมานะครับเพราะว่าตอนนี้ลูกเขาไปหายากอยู่ตอนนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ไปหายากครับพี่น้องเอาเว้าเรื่องราคาตอนนี้เพิ่นให้ไว้เท่าไหร่เนาะครับ
ตอนนี้ ก็บ่ทันเปิดครับ แต่มีทางเสี่ยใหญ่เพิ่น
ก็มี อ๋อ
มาให้แล้วครับ สองล้านกว่ากว่าแล้วครับ
เพิ่นให้ไว้สองล้านกว่าๆเนาะครับเนาะแต่ว่ายังบ่ยังบ่มีความคิดเนาะว่าจะปล่อยเนาะหรือว่า
ครับผม <chuckles> ครับ ครับ
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
ครับเอาไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ครับ ผมจะว่าเอาไว้ก่อนนะครับพี่น้อง
สัมภาษณ์ไอ้ท่าน ท่านนายอำเภอหน่อย
สูบสูบบุหรี่อยู่ สูบบุหรี่อยู่ ท่านสูบบุหรี่อยู่บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับเอาเอาเอาไป อ่ะพี่น้องมันใกล้ๆครับพี่น้อง นี่ครับนะครับ พี่น้อง ใหญ่กาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ ใหญ่เจ้าใหญ่กาฬสินธุ์ครับเขาจะได้ความยาวเด้อพี่น้องเด้อความยาวครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะครับเนาะ เนาะเบิ่งแข้งเบิ่งขาพี่น้องครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ <laughs> แข้งเบิ่งขาเพิ่นนะครับเนาะ ครับผมครับ นี่ครับ หันมาลูกหันมารูปหล่อหน่อยลูก หันมารูปหล่อ แหน่ <laughs> เฮ้ยมันอยาก คือเห็นกันแล้วเนาะเคยเห็นเคยกันแล้วเนาะคือส่งให้แต่เนาะ เนาะ พี่น้องครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะก่อนที่จากไปก็ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเนาะ ก็จะมีอีกคลิปหนึงนะพี่น้องเด้ออีกคลิปหนึงก็จะเป็นอ่าควายเผือกนะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อย ติดตามอันอีกคลิปหนึงนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ